พี่เบ้าที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอาก็ที่นี่มอราชภัฏสวนสุนันทา ในวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน
หูใช่ขาดแล้วตึกนี้มีอะไรบ้างวะ
มีร้านค้า
เว้ยนุ่มนุ่มเว้ยนุ่ม
มีห้องสมุด
เฮ้ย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 เล่มนี้เว้ย มาท่านมาท่านเอาเลยเอาเลย
และที่พลาดไม่ได้คือห้องปฏิบัติการธุรกิจพาณิชย์นาวี ที่จำลองการกรอกเอกสาร และการขนย้ายสินค้าเข้าออกตู้คอนเทนเนอร์
เฮ้ยพี่เบ้าพี่เบ้าในตู้อะไรน่ะสั้นๆอยู่มีอะไรวะ
เอา ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเดี๋ยวกูออกลามึงระวังตัวไว้กูกระโดดกัดคอ
เฮ้ยเบ้าผู้สร้างแมนผู้สร้างน่ะ
ระบบพิธีการศุลกากรทางอิเล็กทรอนิกส์แบบไร้เอกสาร มีให้บริการทั้งการนำเข้า
และส่งออเดเวอร์
การส่งข้อมูลชำระภาษี และการส่งข้อมูลรายงานเรือเข้า โดยมีการส่งข้อมูลกับกรมศุลกากร
เพิ่มความสะดวก และประหยัดค่าใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
และนี่คือบรรยากาศห้องเรียนของพวกเรา บอกเลยอาจารย์แต่ละคนให้คำปรึกษาดีมากและสอนสนุกมาก และนี่คือบรรยากาศมหาลัยตอนเย็น มีทั้งสวนให้นั่งเล่น ทั้งสระว่ายน้ำ และสนามกีฬาอันกว้างใหญ่ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ